เออไปเลยไม่หยุดใช่ไหมอันนี้
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดไป
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เฮ้ย
เดี๋ยว
สวยสวยสวย
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เดี๋ยว
เอาดิจอน
ไปเลย
เดินข้างเอาแล้วกันนะ
กูกดดึงรัวๆเลยอะใครไปอ่ะ
เออ เออ นิ่งนิ่งนิ่ง
อะไรมึงแค่มึงกด
โดดนะ
W มันยากกว่าไอ้เอิร์ธไอ้เหี้ย
W ไปเลย W ไปเลย ลง
เอาเลย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อยอะไรไม่มี
ไม่มี
กูเดี๋ยวกูคนสุดท้ายฮะ
เฮ้ย ไอ้แทน
กูลืม
แทนยืนเหมือนเดิมใช่ไหม
มึงอุ้ยมึงเหยียบก่อน มึงเหยียบก่อนแล้วเดี๋ยวกูโดดตามแล้วมึงค่อยอ่านต่อไปโอเคไหม
โอเค
เออ
รอแทนมาก่อน
ไอ้จอยังไม่ขึ้น
อุ้ยจอนไม่คิดจะ
จอน
เลย
ดึงเอิร์ธหน่อย
จอนดึงเอิร์ธก่อน มึงต้องดึงเอิร์ธ ต้องไปปีนอันนี้ก่อนดิ
ไปต่อ ไปต่อไปเลย เอา
เออจอน
เดี๋ยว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 
เออ
รอต่อไปเอาไปไป เฮ้ยเอากลับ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 
เราต่อไป
อะไร
เราต่อไปเราต่อไปต่อไป
กลับกลับกลับ เอาอะไร
เว้ย
เออ
เอาเว้ย
ไอ้เจน
เอาเว้ย
รอนี้
ไปไปไป
ไปไปไป
นี่นี่นี่
ไปจอน
เอาไอ้จอน ซ้ายนะซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ไป
อือ
ลองวิ่งเร็วเกิน
อ๋อเออเออ
เออ
อ๋อ
โดดโดดอ๋อ
อ๋อเหมือนรถเอ้าโดดไป
เฮ้ย
เอาไอ้จอน
ข้างหน้าทำไมโดดไปข้างหน้าทำไม
ไอ้สัส
แล้วกูติดเออพวกมึงโดดกันเลยดิได้ปะเดี๋ยวติดกู
เฮ้ย
เออ
คือกูโดดไม่ได้อะดิกูจะโดน
ต้องให้แทน
เอ้าตอนเออตอนเบี่ยงให้เหรอเมื่อกี้ก็เลยติดให้
แล้วเดี๋ยวกูลองดิ
เออ เอาไปนี่ไปไป
อ๋อไอ้จอนอยู่ฝั่งนี้จอนน้ำหนักตกฝั่งนี้จอนเออเออ
ไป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 ได้ก็ไปอ่ะไปได้ก็ไปอ่ะ
เฮียเร็วเนี่ย
ไปได้ก็ไปอ่ะแค่นั้นแหละ
ไปเลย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 
อะไรก็ไป
<chuckles> จอนไปไม่ได้
กูติดเออ
จบ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<chuckles>
มีชิงชิงมันไม่มีเนาะ
โอ้โหข้างบนแม่งอีกยาวไกลว่ะเห็นเส้นทางละ
นี่อะไรอ่ะมันไม่ตกใช่ไหม
เฮ้ยลองก่อนดิ
โอเคอ๋อมันเป็น
พวกมึงคิดกันมาก
เป็นกระจก
ตะแกรง
อ่ะไอ้เหี้ยคิด
ใส
ก็นึกว่าเป็นรู
กันเยอะเกิน
นึกว่าเป็นรูแบบร่อง
มันจะมีวางกับดักไว้เปล่าวะ
คิดเยอะเกิน
โหเริ่มสูงแล้วเฮียมองมุมเนี้ย เย
อุ้ยแวร์เฮาส์
้
เชฟใช่ไหมตรง
นี่ปะ
แม้ทาง
ไม่มีรูนะครับ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เว้ยเหอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจับไม่ได้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้โอเค
เดี๋ยว
อ๋อมัน
มันต้องไปนะห้ามหยุดคิดนะตอนขึ้นไปอยู่
แล้วก็เก็บ
อ๋ออันแรก
ห้ามหยุดคิดนะ
เหยียบดึง
มันจะเป็นอันแรกกับอันสองที่มันจะไอ้นี่พร้อมกัน
เออโอเค
ไปเลยป่ะรอบนี้
ไป
เออเออ
เออ
รอ
แล้วก็รอเหยียบข้างบน
อย่าหยุด
ไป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 
กระโดดโดด
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเออ
เฮ้ยรอ
รอ
ไป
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 เลยไปเลย
ไหนต่อ
หลัง
ไป
ข้างหลัง
ไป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 
ไปไปไป
ไปเลย
เอาบนขึ้นบนได้ปะ
บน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 ขึ้นบนขึ้นบน
โดดโดดโดด โอ้ย
ไม่ยากนี่หว่าโถ่เอ้ยแบบเมื่อกี้
โอเค
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อมันได้อยู่แล้วเนาะ
วันนี้อันนี้ยืนได้
ก็รอไปขวาใช่ไหมหรือข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอันไหนวะ ขวา
นี่ปะ
เนี่ยอันนี้ต้องโดดใส่แล้ว
อันต่อไปไหมอัน
โดดใส่แล้ว
ขวา
นี้อันต่อไปเนี่ยไปไหม
รอ โดด
เนี่ย
เอาทำไมไม่โดดอ่ะ
อ้าว
ไม่เอา
เออไม่โดนไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เราถึงหลังเราถึงวนเนี่ย
รอขึ้นไปหน่อยอ่ะเออ อันข้างบนนั้นไหมอันบนอันบน
เนี่ยโดดได้แล้วอันเนี้ยโดดได้
สาม
อันนี้อันซ้าย
อันไหนอ่ะ
ไปเลยอันซ้าย
สาม
ซ้ายเอ้ย
อันซ้าย
สองไป
หน้าไปไป
ซ้าย ฮะ
ไอ้เหี้ยเอิร์ธแม่ง
ไป
เอ้ย
เดี๋ยว
สัญญาณ
สัญญาณนี่มัน
เอา <chuckles>
เอ้ยสัญญาณ
เดี๋ยว
<chuckles>
อ่ะต่อเดี๋ยวต่อไปสามสองไปไปไป
เออ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
อ๋อ เคนเนี่ย
จับเกณฑ์
กูไม่จับอ่ะแล้วคน เอ้ยไอ้เหี้ย่
นี นี่ นี่
ไอ้เหี้ย
หัวใจหัวใจ
แม่ง
หัวใจวายหัวใจวาย
แทบช็อก
<chuckles>
เอาอันนี้พร้อมกัน
สามสองหนึ่งไป
อุ้ย
โอ้โห
เปิดมาก็พาคุณตื่นเต้นแล้วเมื่อกี้ โอเคนับ
อ่ะ
ดีนะ
ไป
ดีนะ
ไป
มันได้อย่างนี้แหละเล่นเกมอ่ะถ้าเก่งทุกคนสนุกอะไรวะ ไอ้เหี้ยต้องมีคนที่แบบ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้ย
เขาปีนเมื่อกี้
แอน
อันนี้อันซ้ายแปนซ้ายแล้วแปนซ้ายฟังกูแปนซ้าย
เออ
รอตอนไหนตอนขึ้นหรือลง
เนี่ยไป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 
ไม่มันได้หมดนี่
มันได้เลยมันถึง
ได้เลยได้เลยยังไงก็ถึง
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเอิร์ธมึง
เอิร์ธดึงเอิร์ธด้วย
เหี้ยเอิร์ธมึงอย่าดึงกูดิไอ้เหี้ยมึงอยู่เฉยๆดิไอ้คีย์บอร์ดเลย
ดึงเอิร์ธ
เดี๋ยว
ใกล้ๆใกล้ๆกันนะเชือกมัน
เจอทางจอนป่ะแป๊บนึงไอ้จอนมึงดึงกู
เออ
เขา
จอน
ไม่งั้นเขาไปกับแทนก็ได้
เออใช่ใช่ เอ้ยไปด้วยกันนี่แหละกูว่า
<chuckles>
จบง่ายดี
เออเนี่ยมันไม่ยากเลยเลย
ไอ้เหี้ยคนซิ่ง
เรื่องงอแงไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
อุ้ยดีนะกูยังไม่โดดเมื่อกี้กูมีสติกูมีสติ กูมีสติ
ไหล
กูยังมีสติอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดึงกู
อุ๊ย
ดึงกู
มีสติอยู่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เออปีนอะไรวะ
ไอ้
ปีนตรงน้ำมัน
น้ำตก
อุ๊ย
น้ำตกรู
ตก
เอ้า
จอนลงตกรู
ไอ้เหี้ย
โอเคพร้อมกันวิ่งวิ่งโดดวิ่งโดด
ไป สองหนึ่งไป
เฮ้ย อ้าว
อุ๊ย
เพื่ออะไรวะ
ลงล่างก็ได้
ใช่ปะ
ลงเรื่องตกแล้วไปไหน
เห็นปะ
เอาไปไปไปเลย
เออใช่
หลบหลบหลบเอาเองนะหลบเอาเอง
เอ้ยเอ้ยเออ
เดี๋ยวๆๆๆๆๆ
หลบเอาเอง
หลบเองเอาหลบเองได้หลบเองได้หลบเองได้
มันหลบได้อยู่มันหลบได้อยู่
ซ้ายซ้าย
ได้ไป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 
อันนี้ต้องรีบไปเพราะเฮ้ย
เฮ้ยระวังพักก่อนไหม
รอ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 ก่อนรอ
เดี๋ยวๆๆๆๆๆ
พักก่อน
ก่อนรอก่อน ไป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 
ไป
ให้ตรงตัว
สายหน่อย คิดไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
เออ
ไม่ได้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 
เอออย่าพึ่ง
เฮลรอเออไปรู้
เกาะไว้เกาะไว้
เท่พี่โผลผลโชว์
เกาะไว้
พี่คนเท่ ผลโชว์ ผลลบ
เฮียทาซาน
เออ
เฮ้ยอันนี้มันเร็ว
ไอ้จอนไอ้จอน
มึงล็อก
ไอ้
ไป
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 โอ้โห
เฮ้ย
นี่อะไรอะ
นี่แหละอะไร
<chuckles>
เวียงเวียงไอ้จอนเวียง เฮลิคอปเตอร์
เออมันก็แบบเบี่ยงเบี่ยงเยอะรู้ป่าวะ
<chuckles>
ลองดิลองดิไอ้ยมึงกดเสียงเลยเออ
เฮ้ยนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเฮียเวียงอยู่
นี่คืออะไรอะ
อ้าว
bubble จีบี้
ไปได้ไหมเนี่ย ให้ตอนโดดไหม
คืออะไรอะ อ้าว เจ็บปีกแน่เลยกูว่าทางนั้นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วกูตก
เดี๋ยวนะบับเบิ้ลมัน
เออ bubble ไปเรื่อยๆคืออะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พื้นหาย
เฮ้ย
ชิต
อู้
กูต้องโหลดจริงแล้วอันเนี้ย
ออกเถอะ ออกเถอะ